สวัสดีครับ วันนี้ มาอยู่กับผมนะในเบต้าฟาร์ม ที่ผมไม่ได้ลงคลิปนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านนะครับ อยู่ต่างจังหวัดตอนนี้ผม กำลังมีโปรเจกต์ใหม่ก็คือจะมาทำฟาร์มที่บ้านเลยนะครับ คือตรงนั้นเนี่ยผมจะ เลิกเช่าไปแล้ว แล้วก็มาอยู่ที่บ้าน หมามันสั่นนะครับ อาบน้ำให้มัน ตรงนั้น ต้องเดี๋ยวผมต้องใช้เวลาสักประมาณ 4-5 เดือนนะครับ แล้วผมจะมาอัปเดตให้ดูว่า ตรงเนี้ยมันเป็นยังไง เนี่ย ตากล้องแพนมา นี่คือพื้นที่ทั้งหมดนะ พื้นที่ทั้งหมดที่ผมจะทำนะครับ ทุกคน แล้วก็ เนี่ยเห็นไหมกลับมาอยู่บ้าน ดำไปหมดแล้วผมอะ
อยู่
นี่คือพื้นที่ทั้งหมด ที่ผมจะทำนะครับ ก็คือทำฟาร์มใหม่เลย ส่วนปลาเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาลงมานะครับ ส่วนลูกปลาอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยว ค่อยว่ากันถ้าลูกปลาตายนะครับ แต่ถ้าลูกปลาไม่ตายผมก็จะเอาลงมานะครับไอ้พวกที่อายุเยอะแล้วนะอายุได้ประมาณเดือน2เดือนเดี๋ยวผมจะมาอัปเดต คือตอนเนี้ยผมลงมาเนี่ย ที่ผมเลือกถ่ายวันนี้ก็อยากจะบอกทุกคนนะครับ ที่ว่าไม่ได้ลงคลิปไม่ได้อะไรเนี่ย ไม่ใช่ว่าผมหายนะ คือผมมีโปรเจกต์ที่จะกลับมาทำฟาร์มที่บ้านนะครับ มาทำที่ต่างจังหวัดนะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วย หนึ่งเลยเดี๋ยวผมจะถางเดี๋ยวผมจะทำเนี้ยให้มันดีจะตอนนี้ผมมีทุนอยู่นะครับ ก็จะ ทำหลังคาใหม่ทำโรงเรือนใหม่ ก็คือ เนี่ยทุกคนเห็นไหม นี่คือเล้าข้าวนะครับเล้าข้าวที่บ้านนอกเขาใช้กันเนาะผมก็จะเอาหลังคา เหลือแต่หลังคาไว้นะครับ จะทุบตรงนี้ออกให้หมดเลย หลังคาเนี่ย ผมจะต่อผ้าสแลมออกมาอีกนะครับผม ต่อผ้าสแลมออกมาแล้วก็จะเดินระบบน้ำเดินระบบน้ำอย่างดีเลย ส่วน บ่อปลาเนี่ย ผมจะใช้เป็น อิฐบล็อกนะครับ แล้วก็ปูนซีเมนต์ฉาบ นะครับ แล้วก็ทำเอาง่ายๆ คือทำใหม่หมดเลยนะครับ วันนี้ก็ จะพามาดู ตรงที่ผมจะทำฟาร์มใหม่นะครับ ก็คือไม่มีอะไรมากครับทุกคน แค่จะมาบอกว่าช่วงนี้ที่ผมไม่ได้ลง ไม่ใช่ว่าผมหายนะครับ ไม่ใช่ว่าผมหายไปไหน แต่คือผมตั้งใจเก็บตังค์มาลงทุนตรงนี้ใหม่ เพื่อที่จะให้มันเป็นจริงเป็นจังสักที แล้วอีกอย่างหนึ่ง ผมมาอยู่ที่นี่ ผมไม่ได้ จะมาแค่ทำฟาร์มนะครับทำฟาร์มปลากัดอย่างเดียว ผมจะมาทำฟาร์มไก่ชนด้วย หนาวนะครับ ลูกหมาผมเองนะ เอามันมาอยู่ด้วยนะครับ
หลับแล้ว
เดี๋ยวผมจะต่อผ้าสแลมออกมาตรงนี้ก็จะเป็น ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่ เพาะพันธุ์ปลานะครับ เอาพ่อแม่พันธุ์ปลา มาเพาะตรงนี้นะครับ ส่วน ตรงที่กว้างเนี่ยที่ผมจะไม่ปูผ้าสแลมไม่กางผ้าสแลมออกไปเนี่ย ก็คือ จะให้ลูกปลาที่เราย้ายออกจากบ่อแล้วเนี่ยบ่อที่ว่าผสมแล้วประมาณ1 เดือน 2 เดือนเราย้ายไปอยู่ ในที่โล่งแจ้งเลยนะครับ เดี๋ยว ยังไงเนี่ย ผมก็จะทำต่อนะครับ ไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรผมก็จะทำต่อ เพราะว่าพื้นที่ที่บ้านเรามันเยอะ เยอะกว่าที่นู่นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวบ่อลายแดงเนี่ย ผมจะทำเหมือนลุงจี๊ดเลย ลุงจี๊ด ใน TikTok ทุกคนน่าจะรู้ ถ้าใครทำปลากัดน่าจะรู้จากลุงจี๊ดนะครับ บ่อลายแดงผมจะ ทำเนี่ยตะกล้องหันมานี่ เนี่ยครับ ก็จะทำประมาณตรงนี้ นะครับ ส่วนนี้ก็น่าจะเป็นบ่อลายแดง แล้วก็ตรงนี้ครับ น่าจะเป็นบ่อปลากัดทั้งหมดเลย แล้ว ก็มีโปรเจกต์ว่าจะทำร้านขายของด้วยนะครับ ขายของไว้เวลา ตากล้องเขาอยากขายอยากเปิดร้านค้านะครับ ข้างหน้าบ้านผมก็จะทำเป็น ร้านค้านะครับ ข้างหลังผมก็จะทำเป็นฟาร์มไก่ด้วย แล้วก็ฟาร์มปลากัดด้วยนะครับ ฟาร์มไก่ฟาร์มไก่ชนเนี่ย ก็อยากให้ทุกคนดูกันหน่อยนะครับ ติดตามกันหน่อย ตอนนี้กำลังเริ่มทำจะทำให้มันใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ อย่างที่พูดครับผม ขอบคุณมากที่ติดตามดูกัน นะครับ ส่วนวันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก อย่างที่ผมบอกแหละครับขอเวลาผมอีกสักหน่อยปี2 ปีเดี๋ยว เราเจอกันเลย อาจจะมีปลาออกขายออกอะไรปี2 ปีนี้นะครับ อย่างหนึ่งที่ผมตัดสินใจลงมาอยู่บ้านนะครับ เพราะว่า ถ้าเราอยู่ตรงนู้นเราได้เช่าเขานะครับ แต่ถ้ากลับมาทำที่บ้านเราไม่ได้เช่าเขานะครับทุกคนเราก็สามารถที่จะเก็บทุนได้เยอะ ถามว่างานที่บ้านมันมีไหมผมมีงานนะครับ มีไร่มีสวน ทำสวนทำไร่ตัวเอง ถ้าเวลาว่างจากสวนจากไร่ผมก็ทำปลาขายปลานะครับ ก็เลยคิดว่าเรากลับมาทำที่บ้านดีกว่า อย่างน้อยที่ก็ไม่ได้เช่าบ้านก็ไม่ได้เช่าอย่างเงี้ยครับ มันก็ ลดไปได้หลายอย่าง ทั้งค่ากินค่าอยู่ เนี่ยทุกคนดูแปลงผักผมก็มี แปลงผักไม่ใช่มีแค่นี้นะครับ ส่วนปลากัดเนี่ยถ้าที่บ้านมันไม่พอ ไร่นาไร่อะไรผมเนี่ยมันก็มีนะครับ ก็คือไม่งั้นผมก็จะออกไปเพาะที่ไร่นาด้วย ทำสองที่แต่ว่าเวลาขายก็ขายที่เดียวนะครับ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากครับ อยากมาบอกทุกคนไว้ก่อนนะ ผมไม่ได้หายไปไหนนะครับ ที่ไม่ลงคลิปก็ แบบนี้นะครับ ลงมาอีกอย่างหนึ่งมาเกณฑ์ทหารด้วย ผมแค่ขอว่าอยากให้ผมติดทหารผมจะได้ทำต่อนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ